เดินขึ้นเขาไม่ไหว
อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากพึ่งก็ตื่นพึ่งมาหอดไม้
เมื่อคืนนี้หันได้ไป
<laughs> มื้อนี้มากับน้องสายครับ เด็กปั่นครับเด็กปั่น มื้อนี้พึ่งมาหอด ไอ้ไม้ครับ เวลานี้เวลา ชั่วโมงวะ
หกโมงเช้า
ตอนนี้เวลาหกโมงยี่สิบห้านาทีครับ เดี๋ยวกสิไป บุกไม้ภูเขาเขาแล้วครับ เดี๋ยวขีดท้ายภาพภาพบรรยากาศนี่ครับน้องไซ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ นี่ครับน้องไซลูกหัวหน้าเพิ่น
มือใหม่
เดี๋ยวยังไงพาขึ้นเขาครับเดี๋ยวขีดท้ายพาบรรยากาศให้เบิ่งพร้อม ตอนนี้อากาศมื้อนี้ก็อากาศดีครับบ่ถือว่าลม มื้อนี้มาตามตัวไม้ครับ ตัวไม้มีห้าตัวครับอยู่เขาลูกนี่ ไปเบิ่งครับสิได้ยักตัวมื้อนี้ตัวไม้ แต่ว่าสภาพคนสิบ่ค่อยดีปานใดมื้อนี้ <laughs> ไปกันครับพี่น้อง ไปกันเลยครับ อ่าครับผมนี่เนาะครับบรรยากาศไม้มื้อนี้ กำลังเตรียมของครับกำลังคิดขึ้นไม้ครับ ครับไม้ ภูเขาครับ ครับ เบิ่งกัน ชัดๆครับ ไม้ป่าภูเขา ครับมากับน้องไซ ตัวพุทธตัวครับ รถพุละคัน บรรยากาศดีครับลมบ่เลยลมบ่แห้งครับมื้อนี้ลมบางๆครับ ไปกันครับไปกัน ครับผม ตอนนี้ก็ ขึ้นมาฮอด เครื่องทางครับ ก็มาตัดเอาใบเกี่ยวบนเขาครับเสียมพะเนียดครับ เด็กปั่นกำลังหัดเสียมพะเนียด มาคือไม้ภูเขามือแรกครับเนี่ย หอบหาบหาบแล้ว ครับเพิ่นกำลังหัดเสียมพะเนียด ครับผมก็ เสียมแล้วแล้วแล้ว บรรยากาศครับ ครับ ทางขึ้นเขา ครับ เป็นป่าต้นประดู่ครับ นก กำลังเริ่มขัน ครับ ครับมื้อนี้พะเนียดที่ใส่เป็นพะเนียด ชั้นเดียวครับ ขวานสัน ครับ พันกำลังดึงนกครับ นกป่าเสียงกลางขึ้นใหญ่ครับเสียงยืด หยุดขึ้นหอนยอดเขาครับ ไว้ตั้งกองครับผมมีหมองตั้งครับผมป้าหยาหกพี่น้องเบิ่งเอารถ รอชมครับ สิมาแง่ตื่นทินบ่นี่ผมใส่ต้นข้างในครับนี่ เอาแล้วครับคูแล้วคูแล้ว รอชมครับพี่น้องสิเป็นยังไง เข้าแล้วครับ แม่นตู้ครับ ครับใส่ตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ครับเสียงนกป่าคูครับ เสียงแค่แหบๆครับ เรียบร้อยครับติดแล้วไปเบิ่งกันครับ ครับใส่พอถึง หานาทีสิบนาทีครับติดแล้ว นกเลี้ยงอีกตัวครับ คารมมีเนี่ยครับนกป่าตัวนี้ ครับ เบิ่งดูครับทางขึ้นไส้ นี่ครับต้นไส้ ไม้หินครับไม้หิน โอ้ ครับ ครับผมใส่นก ครับ แต่เบิ้งเอาหนานมันลงมาเบิ้งครับแป๊บนึงครับผม ครับ หน้าตานกปลาครับ ครับผม เสียงกลางๆครับ แหบๆเฟื่อยๆครับ ใส่พอถึง น่าจะพอถึงหกเจ็ดนาทีครับติดครับ ขึ้นยอดเขาครับครับเบิ้งบรรยากาศรถ บรรยากาศภูเขา ต้องขอโทษท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่บ่ได้ตั้งกล้อง เบิ่งครับมันบ่มีเหลี่ยมตั้งอีดีครับตั้งกล้องเนี่ย มีแต่ปลาครับ ครับผม ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากติดตามได้ด้วยครับ ทีมงานเมียนายต่อนกเขาใหญ่ครับโดยผมอนาวินทีมงานเมียนายครับ ครับตอนนี้เขาก็กำลัง ย่าง ลงเขา สิกลับแล้วครับมื้อแลง เขางานครับ ไปนอนก่อนจะตื่นครับมากับ เด็กปั่น เซียนปอนหลังห้อง วันนี้เพิ่นเอานกมาหัดภูเขาครับ ขันอยู่กันบ่ท่านในปันใดดอกเพิ่นว่าสั้น ครับวันนี้ก็ กำลังสิกลับครับ กำลังเดินลงเขาอยู่ โอ้ย มือสั้นๆเด้อพี่น้องเด้อหิวเขาแล้ว อยากเบิดโตครับเนี่ย สายดุดยอดเขาครับ
เฟซบุ๊ก
สายบูสายบู ลูกน้องว่าขาอ่อนเลยครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็ บ่ได้ตั้งกล้องครับมันบ่มีหม่องตั้งครับมื้อนี้ มันปลาหก ไม่ได้ถือเทียโทรศัพท์ไทยครับ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เดี๋ยวคลิปหน้าสิเฮ็ดให้มันดีๆครับ ตัวใดก็จักสิแม่นตัวหมายบ่บุครับ แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สิแม่นอยู่ นั่นแหละครับเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับผม ผมครับ
ครับ